ฟังนิทานไหมล่ะ เราปะแป้งแล้วนี่ <laughs> อิจฉาว่ะ <laughs> เราปะไม่ได้ผิดวินัยซะด้วย ไม่งั้นจะปะไม่เปิดเลย อ่าได้จ้ะ เรียกว่ากบกับเขียดมันคล้ายกันไหม นะ ไม่คล้ายเหรอ ทำไมอ่ะ อ่า แต่ว่ากบกับเขียดเป็นสามีภรรยากันได้ไหมล่ะ เออแต่คนชื่อกบกับเขียดชื่อเขียดได้ไหม การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในบึงใหญ่ ไม่มีคู่คนเข้าไปรบกวน ก็จะมีบรรดา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อยู่ในบึงเนี่ยมีจำนวนมาก เขาเรียกว่าเป็นประชากรเลย ประชากรเนี่ยเต็มไปด้วยพวกกบ ที่มีจำนวนมากก็เพราะว่าไม่มีศัตรู ส่วนใหญ่กบก็จะถูกพวกสัตว์ใหญ่กินบ้างนะ สัตว์เล็กคาอะไรก็จะมาชอบกินกบ แล้วมีกระตั้วแทงกบ มีอะไรที่เขาร้องเพลงกบกบ อะไรชายไปฉายตากบ <laughs> นี่ว่า เจ้ากบพวกนี้เขาก็จะมี เขาเรียกอะไร ความผูกพันกันในฐานะพี่ๆน้องๆพ่อแม่ลูกหลานเขานะเขาเป็นครอบครัวใหญ่ ไม่ว่ากบตัวไหนเขาก็รู้จักกันหมดในบึงใหญ่เนี่ยนะ ตัวไหนเป็นลูกหลานเราใครเป็นชื่อ เขาก็มีเรียกกันได้นะไอ้นั่นเจ้านี่เจ้านี่เขาก็เรียกกัน นี่มันก็มีไอ้กบตัวหนึ่งมันออกมาแล้วสีสันวันนะมันไม่เหมือนกบตัวอื่นเขาออกสีเหลืองๆนวลๆเออไม่ได้กบเผือกอะ อย่างนั้นน่ะ และตัวมันก็ใหญ่กว่าชาวบ้านก็อีกเออสีสันก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขา บางส่วนเขาก็หาว่าเป็นกาลกินี อืม เพราะว่าผิดผิดเงาไง กาลกินี พวกคนก็พวกกบเหล่านั้นก็โจษจันกันสิว่าเนี่ย อีกกบตัวเนี่ยมันจะทำให้พวกเราเนี่ยตายหาตายกันหมด เดือดร้อนพากันเดือดร้อน เราทุกคนจะต้องขับไล่ไอ้กบตัวเนี่ยไอ้ก็เรียกกบจังไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยเอามันไปให้กันมาไกลๆอย่ามาอยู่พวกเดียวกันไม่ได้ นะ ส่วนกบบางพวกก็บอกว่า ทำไมไม่มองเขาบ้างเราเขามีบุญ เขาเกิดมาเนี่ยยังมีสรีระงามกว่าพวกเราอีก ผิวพรรณวรรณะเขาก็ดูสดใสกว่ารูปโฉมนมพรรณเขาก็ดูสง่างามมากกว่าทำไมไม่รับเขาเป็นมงคลล่ะ คราวนี้ก็เริ่มแตกแยกกันเป็นสองฝั่งสองฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เอา อีกฝ่ายหนึ่งจะเอา เนี่ย คราวนี้ก็เดือดร้อนกับเจ้าของร่างอะสิ เจ้าของร่างก็คิดว่าเราเป็นตัวปัญหา ถ้าขืนอยู่ต่อไปก็จะทำให้พี่น้องปู่ย่าตายายที่เคยรักใคร่กลมเกลียวกันนะจะพากันเดือดร้อน เอ่อเกลียดกันโกรธกันเปล่าๆเขาก็เลยกระโดดขึ้นไปบนใบบัว ซึ่งมันสูงกบเราเนี่ยกระโดดขึ้นไม่ได้หรอกเพราะว่ากำลังไม่พอแล้วกระโดดขึ้นไป แล้วว่าพูดออกไป ท่ามกลางหมู่กบทั้งหลายว่า เราไม่อาจจะอยู่กับพวกท่านได้แม้นความ คิดทั้งหลายที่พวกท่านแสดง จะเป็นความถูกต้อง ในความจริงที่ท่านคิดกันอยู่ แต่สำหรับเราแล้วเรื่องถูกแล้วว่าเรื่องผิดไม่สำคัญ สำคัญตรงที่ว่าทุกคนที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมายาวนาน อันจะต้องจบลงเพราะเรา ว่าอย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่า นั้นบัดนี้เป็นต้นไป เราจะไปจากสถานที่นี้ ขอปู่ย่าตายาย หลานพี่ทั้งหลายจงอย่าพากันระลึกนึกถึงเราอีกเลย เขาว่าอย่างนั้นนะ กบบางตัวได้ยินคำพูดก็สะท้อนจิตใจก็พากันเอาเอาน้ำตาออกจากลูกตา ฮะ ร้องเลยอ๋อร้องเลย แล้วก็เอาน้ำตาออกจากลูกตา พากันร้องห่มร้องไห้พากันบ่นระงมระงำเสียงกบก็ดังไงมะระงมระงำไปยังไงเป็น เสียงก็ดังกันทั่วป่าเลย อีกส่วนหนึ่งก็ดีแล้วดีแล้วเสียงมันก็ดังเหมือนกัน ต่างต่างเสียงมันก็ออกมาประชันกันใหญ่เลยดังไปทั่วป่าเลย ยักษ์ ได้ยินเข้า ยักษ์ได้ยินพวกเสียงกบดังกระฮือฮาสนั่นหวั่นไหวไปหมดเขาก็โผล่หัวขึ้นมาจากบึงนั่นแหละ แล้วก็มองไปว่าไอ้กบพวกนี้นี่น่ารำคาญ เราอยู่มาต้องนานด้วยความสงบนอนหลับอย่างสบายไม่มีใครมารบกวนแม้ไอ้พวกเราเหล่านี้ไม่เกรงใจกูเลย อย่างนี้ต้องจัดการเอามาเป็นอาหารให้หมดให้สิ้น ว่า ว่าแล้วเขาก็เอาลิ้นออกมายาวๆแล้วตวัดรับ เดียว ก็ว่าเข้าไปอย่างน้อยๆก็ครึ่งร้อยแล้ว เข้าปากวับเข้าไปให้ เป็นยังไงพวกเห็นทีเดียวแวบเดียวก็โดดกันสุดชีวิตเลยสิ มึงโดดกูโดดกูไปกันหมดอะ ช่วงเวลาชั่วพริบตาเดียวเสียงเงียบ ไม่มีเสียงกบร้องสักตัวตัวที่ไม่ไปคือไอ้ตัวสีเหลืองๆยังยืนสง่าอยู่บนใบบัว ไม่ไปไหน ยักษ์ตัวนี้ก็ มาเที่ยวกวาดมองว่ายังมีเหลืออีกไหมเอ้ย มองไปมองมาข้างล่างตามผิวน้ำตามอะไรก็หาไม่เจอหมดแล้ววะคิดหมดว่า เอาสักทีกูจะได้หลับให้สบาย พอจะบอกว่าหลับให้สบายไอ้ตัวเหลืองร้อง ร้องทักทาย ด้วยเสียงคำรามด้วยความเขาเรียกว่าจะว่าโกรธก็โกรธ ก็ถามว่า ท่านพวกเราทำอะไรผิดทำไมท่านไม่ ไม่พูด ไม่เจรจา ไม่แสดงความตั้งใจที่ท่านกระทำสิ่งนี้ออกมาให้ กบเราเหล่านี้ให้ทราบเรื่องราวซะก่อน ท่านกระทำโดยพลการอย่างนี้ทำลายชีวิตของสัตว์เล็กสัตว์น้อยไปจำนวนมากบาปกรรมจะติดตัวกับท่านไปอีกนานแสนนาน ยักษ์ตัวนี้ก็ หันมามองดูเสียงใครวะ มองข้างล่างไม่เจอมองเอามันไปอยู่ข้างบน แม้ไอ้ตัวแสบ แน่ยังเหลืออีกต้องหนึ่งตัว ถ้าขืนเหลือมันอีกหนึ่งตัวเราคงหลับยาก หลับยากแน่ๆต้องจัดการมันซะ ว่าอย่างนั้นแกก็เริ่ม ปล่อยลิ้นออกมา เตรียมจะตวัดทั้งหมดวาดเข้าไปเลยไปมงใบไม้นะตัวกงตัวกบเอาเข้าปากไปทีเดียว พอกระทำอย่างนั้นไอ้เจ้ากบตัวนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานเลย ก็ก็กล่าววาจาดังๆมาว่าเราตั้งแต่เกิดไม่เคยคิดเบียดเบียน ไม่ว่าสัตว์เล็ก หรือว่าสัตว์พวกเดียวกันไม่ว่าสัตว์สิ่งมีชีวิตไหนๆ เราเกิดมาไม่เคยคิดประทุษร้ายแม้นคิดก็ไม่เคยคิดแม้นกระทำก็ไม่เคยทำการพูดวาจาของเราก็ไม่เคยกระทำให้ใครต้องเดือดร้อน ขออำนาจแห่งสัตว์จริงเหล่านี้จงช่วยปกป้องให้เราจะรอดปลอดภัยจาก ศัตรูผู้นี้เดี๋ยวนี้เถิด พอเขาลั่นวาจาจบนะ ลิ้นมันก็เลยยาวเตรียมตวัดมาแล้วฟ้าผ่าเปรี้ยง ลิ้นขาด ลิ้นมันก็ขาดอะไร ร้องโอยโอยร้องนั่นเลือดมันก็ไหลปากท่วมปากไม่ว่าร้องใหญ่เลยใครทำกูวะใครมาทำกูวะ กบมันก็พูดว่า ท่านทำตัวท่าน ไม่มีใครทำร้ายท่าน ท่านอย่าไปหา บุคคลผู้ที่มาประทุษร้ายท่านเลยท่านเป็นคนคิดท่านเป็นคนทำสิ่งนี้ปรากฏแก่ท่านไม่ใช่ปรากฏเพราะเหตุแห่งบุคคลอื่นมาทำร้ายท่านสักนิดไม่มี แกแน่ๆอ่า กบก็บอกตัวท่านกับตัวเรา ลองมองสิ ลองมาเปรียบเทียบ เดินที่ว่าใครทำร้ายใครกันได้ ยักษ์ก็ได้สติอ้าว มันตัวสักนิด มันจะมาตัดลิ้นเรานี่เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ว่าใครวะ ใครมาบังอาจ มาทำร้ายเราได้ผู้เป็นใหญ่ในปึงนี้ ก็ไม่มีใครพูดไม่มีใครตอบเพราะว่ามันไม่มีใครเป็นคนประทุษร้าย เขาประทุษร้ายตัวเขาเอง ยักษ์ก็ยิ่งโมโหใหญ่เลยนะ ไม่ว่าใครในนี้ไม่มีมีมึงคนเดียว ถึงมึงจะไม่ใช่เป็นคนที่มองดูแล้วจะทำร้ายข้าได้แต่ก็มึงอยู่ดีนั่นแหละ เห็นไหมล่ะคนพาลเนี่ยนะ ทีนี้เขาก็ไม่โผล่แค่หัวแค่ลิ้นนะโผล่มันทั้งตัวเลย ลุกเลย ลุกทั้งตัวเลยยืนขึ้นมาทหมุนสูงเลยแหละ กะคราวนี้ก็เอาตีนกระทืบ กะให้จมธรณีไปเลยทีเดียวว่างั้นนะนะ กบก็บอกว่าช้าก่อน ท่าน หยุดตึกนึกคิดถึงกรรมความชั่วที่จะตามมาให้ดีซะก่อนนะ หากท่านทำกับเราผู้ไม่ได้คิดประทุษร้ายตอบความเดือดร้อนจะตกต้องถึงท่าน ยักษ์ก็กล่าวว่าเราไม่กลัว เรารู้ตัวของเราว่าเราเป็นผู้ที่มีร่างใหญ่ เรามีฤทธิ์ณดินแดนอาณาเขตบริเวณนี้เราคือผู้ที่ใหญ่สุดแล้ว ใครก็จะมาใหญ่กว่าเราไม่ได้เจ้า ผู้เป็นเพียงกบตัวเล็กน้อยอย่าบังอาจมาสั่งสอนเรา พูดเท่านั้นเขาก็ยกเท้าขึ้นมาเต็มที่นะกะกระทืบให้จมไปเลยลึกลงไปเลยแหละ ไม่ต้องมีเสียงต่อไปแล้วนะ กบก็ตั้งจิตไออธิษฐานอีกตั้งสัจวาจาว่า หากร่างกายและอินทรีย์แห่งเราจะพังพินาศไปเพราะยักษ์ตัวนี้ ก็มิควร แน่ เพราะชีวิตที่เราเกิดมาเราไม่ได้คิดประทุษร้ายใครเลย นี่เธอเป็นผู้กระทำความหยาบช้า ให้บังเกิดกับตัวของตนเพียงลำพัง หาเกี่ยวข้องกับเราไม่ หากเท้าของเธอจะเหยียบย่ำลงไปก็จงเหยียบย่ำกับผู้ที่กระทำต่อผู้ที่ตั้งใจเถิด นี่เท่านั้นแหละ ตีนของมันกลับตวัดไปโดนหน้ามันแทน ล้มตึงเลย โครมเลย กระท่ายกเขานะเขายกสุดตัวให้มันนะ มันอาจจะลื่นก็ได้ <laughs> ตีนข้างล่างใช่ไหมมันอาจจะลื่นนะมันเลอะตวัดหน้ามันก็ได้ มันก็ล้มลงไปดังโครมเลยน้ำกระจายเลย ไอ้ยักษ์ก็โมโหอีกว่า ใครวะแน่ใครวะ มาผลักเอาตีนมาตบหน้าเราได้ อย่าให้รู้ตัวนะว่าเป็นใคร หรือว่าเจ้า ตอนนี้มันไม่ยืนมันนั่ง หรือว่าเจ้าทำข้าเขาว่างั้น <coughs> กบก็บอกว่าท่าน มองดูตัวเราก่อน แล้วก็โชว์ตีนนี่นะ และดูตีนเรานี่ แค่นี้ ตีนของท่านขนาดนั้นใครจะไปตบหน้าท่านได้ ยักษ์ก็นั่งตึกนึกคิดด้วยความงงๆแล้วกูล้มได้ยังไง หรือว่ามันลื่น เอาใหม่ อันนี้ไม่ใช้ตีนนั่งเลยนะ เอามือสองมือจะตบอย่างนี้เลย กะตบให้ แบนตัดแต่ไปเลยใช่ไหมล่ะ ส่วนเจ้ากบนี้ก็เลยบอกก็ว่า ท่าน แค่คิดท่านก็ พลาดไปแล้วนะ ท่านหยุดคิดความชั่วอย่างนี้เสียเถิดเราขอเตือนท่านอย่ากระทำอีกเลย ยักษ์ก็บอกว่า เราไม่สนใจเจ้าอย่ามาสั่งสอนข้า ข้าขอย้ำว่าดินแดนเนี้ยข้าใหญ่สุด หลังจากนั้นเขาก็โอบมืออย่างเต็มที่ กะว่าคราวนี้ไม่เหลือแม้แต่กระดูกไม่เหลือแน่ หอนตบไปอย่างนี้นะ กบก็เลยตั้งอธิษฐานอีกว่า พยันอันตรายทั้งหลายย่อมบังเกิดกับสัตว์ผู้มีโทษผู้มีบาป ผู้ไม่มีจิตบริสุทธิ์หรือสะอาด ขอผลเหล่านี้จงแยจงอย่าได้มาปรากฏแต่เราผู้ไม่ดีมีจิตไม่บริสุทธิ์จิตที่เต็มไปด้วยความหยาบช้าสิ่งนี้ไม่ได้ปรากฏต่อเราเลยจงอย่าได้มีผลต่อเรานับแต่นี้ แค่ฟ้าปั๊บก็ให้ไม่รู้ลมมันมาจากไหน มันโหมมือเข้าไปตบเข้าไปเต็มหน้าเต็มตาสองมือเลย หงายท้องพึ่งเข้าไปอีก วาระสามเลยใช่ไหม แกก็มึนเลยหัวมึนงงมันงงมากเลย แล้วก็ค่อยๆลุกด้วยความโอดโอยขึ้นมาเจ็บนี่มึน แล้วก็บอกว่า ขอโทษ ยกมือไหว้กบ เราขอโทษ สิ่งที่ท่านพูดเป็นสัจจะความจริงหนอ ท่านไม่ได้ทำอะไรเราเลย เราประทุษร้ายตัวเราแท้ๆว่าอย่าง กบกบผู้นี้ก็เลยกล่าวเป็นพระคาถา ตักเตือน ยักษ์ตนนี้ว่า ท่าน เรียกว่าท่านผู้เจริญ การคิดไม่ดีต่อบุคคลอื่นเป็นบาป การกระทำไม่ดีต่อบุคคลอื่นก็ย่อมเป็นบาป บาปเหล่านี้ไม่ได้ตกเป็นสมบัติของคนอื่นแต่เป็นสมบัติของเจ้าของผู้ทำบาปเท่านั้น เอาไว้อย่างนั้น ท่านจงเลิกคิดเลิกทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรเถิด ท่านจะว่าท่านร่างกายใหญ่ แต่มันไม่ได้สำคัญที่กายของท่านจะใหญ่จะโตว่ามีฤทธิ์มีอำนาจเราเป็นเพียงแค่กบ ตัวเล็กๆแล้วก็ไม่มีฤทธิ์ไม่มีอำนาจอะไรที่จะแสดงศักยภาพว่าใหญ่โตกว่าใคร แต่ว่าถ้าจะเปรียบเทียบ ในกระแสของจิตใจแล้ว เราใหญ่กว่าท่าน เพราะเราไม่สร้างทุกข์ให้กับตัวเองเราไม่สร้างสิ่งที่เป็นภัยอันตรายให้กับตัวเองเลยแต่ท่านเป็นผู้สร้างทุกข์ให้กับตัวเองแล้วก็สร้างภัยอันตรายให้เกิดขึ้นกับตัวของท่านเอง ท่านจงหยุดการกระทำสิ่งนี้ได้ไหมกบว่างั้น ยักษ์ก็บอกว่า เขาก็ยกมือขึ้นมาแล้วก็กล่าวขอบคุณที่บัณฑิต พึงได้พึงตักเตือนแก่เราผู้เป็นคนพาลแล้ว ขอท่านผู้เป็นบัณฑิตจงมีแต่ความเจริญ งดงามเถิด สัตว์ทั้งหลายที่ได้ตกต้องตายไปเกินในท้องของเราเราจะคายออกมา แล้วเขาก็คายกบพวกนั้นออกมาหมดเลย ที่ที่เข้าปากเขานะ คายออกมาหมดไอ้พวกที่หลบหนีมันก็แอบฟังแอบดูอยู่ด้านนอกเยอะแยะไงเรา ซุกอยู่ตามซอกตามอะไรใช่ไหมล่ะเออมันก็ยังยังหนีไปไม่ไกลแล้วมันก็ต้องสังเกตสถานการณ์ดูนะ ฟังก็พูดฟังก็เห็นโอ้คราวนี้สรรเสริญยกย่องไอ้กบตัวนี้ใหญ่เลยไอ้ที่ด่าว่าเป็นการลงกาลกินีนะ บางตัวมันก็ยังคิดเหมือนเดิม เห็นไหมล่ะ ถ้ามันไปต้องนานแล้วเนี่ย พวกเราก็ไม่เดือดร้อน อ่า ยัง ยังไม่สงบ พอยักษ์เขาทำการคารวะเสร็จเขาก็ดำตัวลงไปอยู่ก้นบึ้ง บึงนะส่วนกบทั้งหลายที่ครูคายออกมาก็โอ้ดีอกดีใจสรรเสริญยกย่อง กบตัวสีเหลืองๆใหญ่เลยใช่ไหม ส่วนไอ้กบที่มันรอดพ้นไปจากวิ่งไปก่อนแล้วอ่ะ แต่มันยังมีคติ ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่นะ มันก็